สวัสดีนะครับในเสียงพี่คิงทุกท่านมีกูพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องไมเดอะคิงนั่นเองนะก็อย่าลืม ก่อนอื่นเลย อะไรของกูวะนะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันก่อนนะคนที่ผ่านไปผ่านมารับชมช่องใหม่ของเรานะช่องใหม่พี่คิงนั่นเองนะครับนะก่อนอื่นเลยดูในกลุ่มกันทั้งนิดนึงก่อนนะ ตามนี้นะรอบเช้าวันนี้ 9:40 นี่ 50แล้วแหละนะก็หาอยู่ในช่วง go time แต่อย่างใดนะวันนี้ ว่าจะเล่นตั้งแต่เช้าแล้วแต่มัวๆตัวๆก็จะ 10 โมงแล้วเนี่ยนะตอนแรกว่าจะลองแปะเนี่ยคุณเมย์ถามพี่คิงไปเกมไหนบอกว่าจะไปลองแปะแต่มันไม่อยู่ในช่วง go time นะรายชื่อ go time แม่งดูดิ แต่ละเกมพี่คิงไม่บอกเลยว่ากูไม่ถนัดเลยนะปกติก็เล่นอยู่แค่2เกมเนี่ยกิเลนกับจินนี่เนี่ยนะโอเคประมาณนี้ในกลุ่มมันจะมีการแจ้งเกมรวมไปถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนที่มันมาดีหรือว่าเกมไหนที่มันมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆนะเพื่อนๆก็จะแคปกันมาลงนะก็มาบอกกันว่าเกมไหนมันมาอยู่อะไรประมาณนั้นนะสำหรับคนที่ไม่รู้จะเล่นอะไรก็ตามได้นะวันนี้เนี่ยเห็นไหม มันคุณลุงบอกเนี่ยช่วงนี้จิ๋วมาเมื่อวานรู้สึกพี่บังก็บอกว่าจิ๋วเริ่มกลับมาจ่ายแล้วเหมือนกันนะเดี๋ยวว่าจะไปลองเหมือนกันนะโอเคแต่เช้านี้ขอลองแปะกันก่อนละกันคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มดูที่คอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับมาเราลองกันดูสักนิดสักหน่อยแล้วกันดูว่ารอบเช้าวันนี้แปะจะใจดีให้เราหรือเปล่านะหลังจากที่เราไม่ได้มาตั้งนานนะแต่ช่วงนี้ก็มีข่าวว่าตกดำน่ากลัวอยู่เหมือนกันเราวันนี้เราจะเล่นกันแป๊บเดียวแล้วกันนะมาลองดูกันนะ300พอนะ test กันหน่อยเช้านี้ test ดวงรายวันกันหน่อย เอาสักเป็ด4แล้วกันมา เปิดมาไม้แรกคำนวณหายไปเลย2หมุนไม่มีคำนวณ3หมุนไม่มีคำ โอ้โห พ่อมึง โอ้แม่ง3หมุนไม่มีคำนวณมา ซื้อแม่งเลยมา ช่วงนี้แปะไม่ค่อยอยากมาพูดเบี้ยเท่าไหร่มีแต่คนบ่นว่ามาตกดำนะ เอาสัก10คูณ12แล้วกัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหแม่งรอบแรกก็เฉียดไปแล้ว แต่ช่วงนี้นะเท่าที่ถามมา ถามว่าจ่ายดีไหมก็ ถ้าไม่ตกดำก็ถือว่าจ่ายอยู่นะมาเอาแค่นี้ก่อน ที่เกียจกดเยอะกลัวจะตกดำแต่ช่วงนี้แม่งมีแต่คนบ่นว่ากด เยอะไม่ได้นะตกดำบับเข้ามาเจดอกแรกมาก่อน คิวมาเอช่อง2สวยขอชิงได้ไหม ไหนโอ้โห โอเคเปิดมาดอกแรกมีกำไร91อย่าเรียกว่ากำไร บับ ซองแดงเอ้ยได้เจอยู่ขอเป็นกอบโอ้ กอบทอง2อันของกูมันทำไมมันมา10แล้ว เคช่อง2สวยเพื่อนกอบทองอย่างนี้มีคิวรอขออะไรเอ้ย บับเข้าไปดอกนี้มีไว้โอ้โห ทำไมไม่ลงโอ้ดูวายตั้งอย่างงามดูถ้าเคลงช่องหนึ่งได้สองสองสัก100 200นั่นน่ะ เอาเว้ยเอาเว้ย10คูณ12มาอยู่ เมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลยนะ รู้สึกว่าช่วงนี้มีแต่คนบอกในกลุ่มนะเอาเฉพาะในกลุ่มของเรานะกูไม่ยกชาวบ้านกันมานะ รู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะเล่นกันอยู่ประมาณ8คูณ12 8คูณ14 10คูณ12อะไรอย่างเงี้ยนะ รู้สึกว่าช่วงนี้กดคูณเยอะแต่ไม่ค่อยจ่ายเหมือนกันนะ โอเคเปิดมาไม้แรกได้อยู่434ถือว่าไม่น่าเกลียด มา ฟับ แต่คำนวณด้านนอกทำไมมันยู่จังเลยวันนี้ ยังไง เอ๊ะเจช่องหนึ่งได้อยู่โอ้500ทวนๆไปต่อ เดี๋ยวเราลองตัวคูณเดิมกันนะดูว่า8คูณ12จะจ่ายหรือเปล่าวันนี้อาจจะไม่ได้เล่นเยอะอะไรนะเหมือนที่บอกช่วงนี้มีแต่คนเตือนว่าแปะตกดำง่ายเราก็เลี่ยงๆหน่อยแล้วกันนะแค่มาเทสดูไม้แรกถือว่าได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวว่าจะไปซ้ำ เกมใหม่ หรือไม่ก็เดี๋ยวไปลองเจ้าจิ๋วช่วงนี้มีคนบอกจิ๋วว้าว โอเคครับ 2,000 อยู่ มาดูกัน มาดูกัน ไม้แรกว่าวไปแล้วล่ะมาดูกันโอ้โหไม้สองก็ว่าว ไม้สามอย่าค้างก่อนตอนนี้ชิงแม่งโอ้กูนึกว่าได้ชิง ชิงช่องหนึ่ง โอ้ยชิงช่องหนึ่งของกูโอ้โหถ้ามานะเพื่อนเอ้ยเจ๊ซองแดงมาได้ก่อน นี่ ไหนวะมีอะไรวะชิงช่องสองได้เคโอ scatter 3ตัวยังไงแม่งโอ้โหช่องเหลือ3ช่อง ช่องเหลือ3ช่องบับบึ๊บ ไม่มา แต่เหลือ3ช่องแม่งก็โอกาสลุ้นน้อยอยู่แล้วแหละ เจมาขอประทัดช่อง2ได้ไหมสวยเอช่อง1ต้องมาแล้วสวย144ชิงมาโอ้ยโอ้กูอยากได้แบบตอนแรกแต่ไม่เป็นไรมาดอกนี้ โอ้ย โอ้โหได้อยู่ มันจ่าย468มันก็จ่ายแบบไม่น่าเกลียดนะวันนี้นะเอา โอ้โหแม่งโอ้โห3ตัว โอ้ยกูนึกว่าเลยไป3ตัวจะไม่เลี้ยวหัวกลับมาแล้วอีกสักตัวได้ไหม โอเค ได้มาอีกเอา เฮ้ย โอ้ยโอ้ยบทจะมาก็มาอย่างเงี้ยนะ โอ้โหแม่งไอตัวขวาสไลด์มาเฉยเลยโอ้ย มาลูกมาโอ้ย2ตัวอารมณ์ดีละกูเช้านี้เข้าฟรีแต่เช้า โอ้โหมาดูกันว่าจ่ายหรือเปล่าเค เอาเว้ยเอาเว้ย วายตั้งดอกนี้มีประทัดรออยู่ บับบับ190แม่งเอ้ยเสียดาย ดู นี่277แม่งโอ้โหดีดูถ้าไอ้กบนี่ไม่ตกลงมาแล้วได้ A นะกูบอกเลยลั่นลั่นเค มาซอง แต่ก็ได้อยู่นะ1,100แล้วเนี่ย เอไอสวย ขอแบบว้าวๆชิงมาสวย50เก็บไปก่อนขอประทัดมาอุ้ยวายตั้งดอกนี้ไหนคิวมารอแล้ว คิวมารอได้แค่คิวจริงๆพ่อมึงเครอ ซองแดงไปดิซองแดงสวยโอ้โหตอนนี้ตามปากตามปากตามปากขอเอช่อง80ซองแดงช่องโอ้ไม่ได้อยู่ ชิง แม่งดู โอ้ย1,500แล้วเว้ย วันนี้เราเลิก ได้แล้วเนี่ย ดูสองไม้แม่งมาอุ้ย ประทัดมาต่อโอ้โหเอช่อง3ได้อยู่โอ้ยโอ้ยนี่คอมโบรัวๆ โอเค 1,700แล้วเพื่อนครับโอ้โห162โอ้ดู ยังได้ต่อ โอ้โหแม่งคอมโบมารัวๆ โอ้โห ชิงไม่ลงนะถ้าชิงลงช่อง2มึงเอ้ย2,000ได้ไหม ขอสัก2,000พอมา 2,000อีกหมุนนึงขอ 2,000 2,000แล้วกูเลิก คิวมาแม่ง28ไม่น่ามาเอ้ย ได้อยู่โอ้ไม้นี้ดูนี่เบ็ด6จ่าย1,656เพื่อนครับ โอ้ วันนี้ฟรีในมาแต่เช้าเลย เอาไง พอ ช่วงนี้ต้องพยายามห้ามจิตห้ามใจอย่าเล่นมันนะแปะช่วงนี้บอกแล้วว่ามันตกดำง่ายโอ้นี่มาเร็วสองไม้เลิก วันนี้ยกเครดิตให้10คูณ12เลยวันนี้นะโอ้แม่งวันนี้กดตัวคูณเดียวแล้วลงทั้ง2รอบเลยนะรอบแรกได้พอหอมปากหอมคอรอบ2ดูเข้าฟรีโอ้นี่แม่งเข้าฟรีข้างในเข้า10หมุนอยู่นะโอ้ตัวขวาสไลด์มาฟลุกชิบหายนะโอเคไม่ต่อแล้วเดี๋ยวไปข้างนอกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะเล่นเกมอะไรหรือว่าจะน่าลองเกม2เกมเมื่อกี้ที่พูดไปนั่นแหละเดี๋ยวถ้าดู go time ก่อนถ้ามี go time ถ้ามาทันรอบ go time เกมไหนน่าสนใจเดี๋ยวก็ค่อยไปจัดกันแล้วกันหรือว่าอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับนะอาจจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยและเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนช่วงนี้แนะนำอย่างหนึ่งแปะอย่ากดตัวคูณสูงเด็ดขาดตกดำตกดำแน่นอนนะโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ